สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สามสาวมาซื้ออะไรไม่รู้ได้รถคนละหนึ่งคัน คนละหนึ่งคัน หนูจะซื้ออะไรคะนี่
เดี๋ยวรอดูค่ะ
อ๋อเหรอ รอดู
แต่ไม่มีเงิน
โอ้ ไป
ไปทางนู้น
รถคนละหนึ่งคันหนึ่งคันจะไปเหมาอะไรคะเนาะนี่ มีเงินมาคนละเท่าไหร่เนาะรถคนละคันละคัน
สิบบาท
คนละร้อยแล้วรถละคนละคันละคันมันจะใส่นั่นจะซื้ออะไรได้
สวยจังเลย
นู่นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนแต่งหน้า
ก็พามานี่เนาะ
มีคนมีเงินคนละกี่ร้อยทำไมมีรถคนละหนึ่งคัน น้องตองได้เงินมากี่ร้อย สองร้อยแล้วหนูจะซื้ออะไรอ่ะ ได้รถก็คันเบ้อเริ่มเลยนะคะ
ยายเคยไปเหรอคะ
นี่ไงอยู่เลยที่ร้านเรายืนอยู่ที่แหละเลยไปนิดเดียว ยายเข้าไปดูแล้วหนูเห็นหนูจะชอบมาก
โอเคแล้วหนูขอดูของแถวนี้ก่อน
จ้าโอเคค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็
ซื้อ
ไม่รู้เขาจะเอาอะไร
เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพามาซื้อ
อืม เอารถมาคนละหนึ่งคันหนึ่งคัน ไม่รู้จะเอาอะไร
เออน่ารัก
อันนั้นคืออะไรคะ
ปากกาอันนี้
คะ คืออะไรอะ
ปากกาค่ะ
ปากกา
กี่บาทได้มาเนี่ย
ยี่สิบสี่บาท
สิบสี่
อะไรจบยังของคนนี้ เดี๋ยวเปิดเทอมหนูค่อยมาซื้อหนูจะได้เยอะกว่านี้
เหรอ เอาเก็บเงินได้เยอะๆก่อนค่อยมาครั้งเดียวเลย
มีคน ของเล่นเต็มเลย อันนี้สีอะไร
อันนี้หนูหาของแต่งหน้าให้นางรำก่อน
โอ้ ถูก
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่เองไปไปทางนู้น
น้องตองอยู่ไหนคะนี่
ไม่รู้เหมือนกันนี้ดูดิ
ตองไปคนเดียวเลยเหรอ ตองมาทางนี้เพื่อนอยู่นี่ลูก ว้า น้องตองได้อะไรคะ เพื่อนได้แล้วนะหนึ่ง
ได้ของเปล่า
ได้อะไร อ๋อ ยังไม่ได้ ยังไม่ถูกใจ เออ ยังไม่ถูกใจก็ยังไม่เอาลูก
เอาลูกโป่งดีกว่า
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวยายจะพาไปดูตรงนั้น
เดี๋ยวค่ะ อุ้ยสิบเก้าบาทเอง
เอาไปทำอะไรเห็นยายซื้อหลายรอบละ รอบนั้นก็ซื้อไปทิ้งเฉยๆ
ไม่ใช่
ซื้อไปเหยียบลูกโป่งไง
ยาที่จะพาเล่นอยู่สิบเก้าบาทดีแพงเอาไปลูก เราสองแผงเปล่า คนละแผงจะได้เล่นด้วย
คนละแผงมันก็เยอะแล้วลูกซื้อเอาไปทำไมเยอะแยะ
สองแผง
เอาไปทำไมเยอะ
มันสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทสองอันมันก็สามสิบเจ็ดบาทแล้ว
เอาเอาแผงเดียวก็ได้ค่ะ
เออสามสิบเกือบเกือบสี่สิบแล้วอ่ะ
โอ๊ย แผงเดียวก็ได้สิบเก้าบาท
เออ
นี่ฉันเอาอันใหญ่ไปด้วยนะหนูขอออกหน่อยค่ะ
ตีไปอีกบาทหนึ่งก็ โอเคได้
หนูจะไปโซนอื่นบ้าง
ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวยายจะพาไปดูข้างๆนะ
อุ้ย อุ้ยน่ารัก
ตองไหนตองอยู่ไหนอ่ะ
ช่วย
ตองอยู่ไหนเพื่อนไปแล้ว จะไปจะไปซื้อคือ
ก็ก็ให้เขาไปก่อน
มันคนละที่ลูก มันคนละที่กับที่นี่
เอาจะไปแล้วเหรอ
ค่ะ
น่ะเขาอยากบอกก็ยังเลย
โอ้ยังไม่ไปก็เดินก่อน หนูก็เดิน หนูอยากได้อะไร หนูก็เดินดู
ไปกันค่ะ เขายังไม่ได้บอก
อันนั้นคืออะไรคะนั่น
มันมันมันน่าจะเป็นที่ประทับหรือ
อ๋อ
จริงที่
อันนั้นมันเป็นสมุดโน้ต
เรารู้ค่ะมันคือไดอารี่ อึ๊บ
มีรถคนละหนึ่งคันหนึ่งคัน
ก็สวยนะ
สองสาวได้อะไรกันมั่ง ว้าว ทำไมนาเดีย
ลูกโป่ง
กับน้องพลอยได้เยอะจังอ่ะ น้องพลอยเอาอะไรเยอะแยะ
หนูเอาเป็นลูกโป่งส่วนอันนี้เอาไปเล่นเกมกับยาอาซีค่ะ
อ๋อ จะไปเล่นเกมกับยาชิ
ขาแข็ง
เล่นวันไหน
เล่นน่าจะพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้
วันนี้แหละเพราะเมื่อวานเราบอกว่าวันนี้
อ๋อเหรอ
ว้าว อุ๊ย ดูดิ
เออ น่ารัก
มีโน้ตด้วย ไปไหนต่อดีนะ
ไปหาดูพวงกุญแจเปล่า
คนสุดท้ายไหมหรือว่าพวงกุญแจปะ
เออพวงกุญแจ
อุ้ย มันก็ไม่ได้แพงนะยายสมอน
ไปดูยางมัดผมดีกว่า
ตรงนู้นก็เยอะ
ข้าปิตา
เออ นี่ไง
นี่ไงแบบใส่ลำนี่ไง
อะไร
ใส่ลำไม่ได้อะนะฮะ
ยายสมอนทำของตะปู
ตุ้มหูไงใส่ลำ
เหรออ๋อ
น่ารัก
ไป อุ้ยสร้อยสวยมาก เนี่ยที่ใส่ลำ
ใช่ใส่ลำ
มีกำไร
เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบห้าบาท
ก็ถือว่าถูกอยู่นะยายสมอน
ตองไปแล้ว
ตุ๊กตาน่ารักจัง ที่ใส่ไป อุ้ยโทษ อุ้ยน้ำหอมใส่ผิดไหม นี่อันที่เป็น อันนี้กดได้จะได้ระบาย
อืม นี่ข้างๆ แต่มันไม่มีแอร์แค่นั้นแหละ อ้าว นี่ไงลลูกอมที่ยายชอบ
ไหน
อืม
อ๋ออมกาแฟ
ชอบกินกาแฟ อืม ยายชอบกินลูกอมนี้ฟันผุ
เก็บตังค์ไว้ เดียดูนาฬิกาดิ
มันใช้ได้จริงเหรอ
ก็ให้ดูเวลา อุ้ยตัวนี้สวยนะเดียดูสิ
เออสวยจริง
มีสายแบบนี้ด้วย
ร้อยเท่าไหร่ลูกร้อยห้าบาท
ร้อยห้า เพราะมันแถมเครื่องนะ อันนี้นี่ไง อุ้ยตัวนี้ก็สวยด้วย
นี่น่ารักแพง
ร้านนี้ของก็เยอะนะคะ
จะไปดูร้าน
ไปกันค่ะ
แม่สมรดีกว่า
ไปดูร้านยายสมรพูดกันค่ะ
อืม ไปดูก่อนไม่ชอบแล้วค่อยมา
อุ้ยดูสิ ไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่
เออ ไม่ชอบแล้วมาใหม่เราอยู่ข้างๆกันนี่ไง
โอ้ขอโทษ
เดินไปนิดเดียว ถ้าไม่ถูกใจก็มาซื้อคืน อยากได้อะไรก็มาซื้อเอา
เลี้ยงสองอย่างเอง
เออ วางไปวางไป เหมือนกันเหรอ
จ่ายรวมหรือจ่ายแยกคะ แยกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของหนูก็มีแค่นี้เหรอ จ่ายรวมเลยค่ะเอามามาหนูตองเอามา
จ่ายรวมเลย
จ่ายรวมแต่แยกคนละถุง เดี๋ยวยายจ่ายให้
จ่ายรวมแต่แยกคนละถุง
ใช่ค่ะ
มาแม่ตอบ ยายจ่ายให้เหรอ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเค มาลูกเอาไปเอาไปจ่ายเดี๋ยวยายจ่ายให้
เอากี่อย่างอย่างเดียวเองเหรอ
สองของน้องตองก็สอง
ใครซื้ออันนั้นอ่ะ
ฮะ ยายซื้อลูกอม
ไม่
ธรรมดาค่ะ ธรรมดา
เดียว
เอารถไปเก็บลูก ตองเอารถไปเก็บ
อันนี้ก็จ่ายไหม
จ่ายค่ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจ้า
นี่เดี๋ยวยายจ่ายให้ทุกคนเลยนะคะ ทั้งสามคนเลยนะ ค่ะโอเคขอค่ะค่ะโอเคค่ะ
ใจมากมาก มามาแล้วก็ยังเรียนอีกด้วย
ได้แล้วรอแป๊บนึง โอเค บ๊ายบาย